หญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งกล้าหาญถึงขั้นลงมือฆ่าสามีของตัวเอง เพื่อแลกกับเงินประกันกว่า100 ล้านบาท แต่สิ่งที่เธอทำกลับนำไปสู่ความลับอันมืดดำ ความจริงที่ค่อยๆถูกเปิดโปงทีละนิด และจุดจบที่ไม่มีใครคาดคิดกำลังรออยู่ แสงไฟในห้องนั่งเล่นสลัวเหมือนจะดับลงทุกขณะ เสียงนาฬิกาแขวนบนผนังดังชัดเจนในความเงียบ หญิงสาวนั่งนิ่งมองไปที่โต๊ะไม้เก่า บนโต๊ะนั้นมีกล่องเล็กๆวางอยู่กล่องที่เธอเตรียมมาเป็นพิเศษ กลิ่นยาผสมกับกลิ่นอาหารจางๆลอยออกมา เธอกระพริบตาถี่หัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุอก เสียงฝีเท้าสามีใกล้เข้ามาเรื่อยๆจากบันได ทุกก้าวที่เขาเดินลงมาเหมือนค้อนทุบลงในหู เธอยิ้มบางๆแต่ดวงตาสั่นไหว เขาทักด้วยเสียงอ่อนโยนเหมือนทุกวัน มือของเขาหยิบแก้วน้ำขึ้นมาอย่างไม่สงสัย และดื่มจนหมดเกลี้ยง หญิงสาวมองเห็นเส้นเลือดบนคอเขาขยับ เสียงกลืนน้ำชัดเจนเหมือนโลกทั้งใบเงียบไป เธอรู้ดีว่าในแก้วนั้นไม่ใช่น้ำธรรมดา แต่เป็นของเหลวที่เธอผสมด้วยมือเอง กลิ่นเหล็กแหลมๆเริ่มโชยมาในจินตนาการของเธอ ร่างกายสามีสะดุ้งเล็กน้อย ดวงตาของเขาเริ่มพร่ามัว มือสั่นเกร็งจับโต๊ะไว้แน่น หญิงสาวหายใจติดขัดรู้สึกว่าห้องทั้งห้องหมุนรอบตัว เสียงนาฬิกายังคงเดินไม่หยุด เขาพยายามเอ่ยชื่อเธอแต่เสียงแหบพร่าแทบไม่ได้ยิน ใบหน้าของเขาแดงก่ำหายใจแรงเหมือนจะขาดอากาศ เธอนั่งนิ่งมองภาพตรงหน้าเหมือนอยู่ในฝันร้าย สายตาของเขาเต็มไปด้วยคำถาม แต่ไม่มีคำตอบใดเล็ดลอดจากริมฝีปากเธอ เธอเพียงกำมือแน่นมองดูทุกอย่างดำเนินไปตามแผน หญิงสาวยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนหันกลับไปมองร่างที่แน่นิ่งกลางห้องอีกครั้ง สายตาเธอว่างเปล่าแต่หัวใจยังสั่นไม่หยุด เธอก้าวช้าๆไปหยุดตรงหน้าเขา แสงไฟสลัวสะท้อนใบหน้าที่เริ่มซีดเผือด ริมฝีปากเขาอ้าออกเล็กน้อยเหมือนยังพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา หญิงสาวทรุดนั่งลงข้างกายสามี มือของเธอสั่นไหวเมื่อสัมผัสเสื้อที่ชุ่มเหงื่อ ความเย็นจากร่างเขาค่อยๆแผ่ซึมเข้าสู่ผิวเธอ เหมือนเตือนว่าเวลาของเขาสิ้นสุดแล้วจริงๆ เสียงเครื่องยนต์รถจากนอกบ้านดังขึ้น ไฟหน้ารถสาดเข้ามาในห้องผ่านผ้าม่าน เธอสะดุ้งรีบหันไปมอง หัวใจเต้นถี่ขึ้นทันที มันคือเสียงรถของเพื่อนบ้านที่กลับดึก เธอโล่งใจชั่วขณะแต่ความกลัวก็ยังไม่หายไป เธอรู้ว่าอีกไม่นานทุกอย่างจะถูกเปิดเผย ศพที่นอนอยู่ตรงหน้าคือหลักฐานที่ไม่อาจปิดบัง หญิงสาวหายใจแรงพยายามควบคุมสติ เธอเดินไปหยิบผ้าขาวบางผืนจากตู้ ค่อยๆคลุมร่างเขาไว้ เหมือนต้องการปิดตาความจริงที่เธอเป็นคนสร้างขึ้นเอง กลิ่นยาขมยังคงลอยอยู่ในอากาศ ผสมกับกลิ่นเลือดจางๆจากปากเขา บรรยากาศในบ้านเงียบจนหูอื้อ เธอยืนมองผ้าที่คลุมร่างนั้นราวกับเธออยู่ในฝันที่ไม่มีวันตื่น หญิงสาวยืนแข็งทื่ออยู่กลางห้อง เสียงนาฬิกายังคงเดินไม่หยุดเหมือนเยาะเย้ย เธอกัดริมฝีปากจนเลือดซึมออกมา ความคิดมากมายแล่นวุ่นวายในหัว เธอรู้ดีว่าหากปล่อยร่างนี้ไว้นานเกินไป กลิ่นจะเป็นสิ่งแรกที่เปิดเผยความลับ เธอไม่อาจรอช้า ต้องหาวิธีจัดการก่อนที่ใครจะสงสัย มือของเธอเอื้อมไปหยิบโทรศัพท์ แต่เธอหยุดชะงัก ไม่อาจโทรหาใครได้ เพราะทุกคำพูดอาจกลายเป็นดาบย้อนกลับมาที่ตัวเอง เธอเดินตรงไปที่ห้องครัว เปิดตู้เก็บของอย่างรีบร้อน ตาเธอจับจ้องไปที่มีดหั่นเนื้อที่วางอยู่ ใบมีดสะท้อนแสงไฟจนแสบตา ลมหายใจเธอหนักขึ้นเรื่อยๆ หยดเหงื่อไหลลงข้างแก้ม เธอกำมีดแน่นจนข้อขาวซีด ภาพร่างใต้ผ้าขาวในห้องนั่งเล่นยังติดตาไม่หาย เสียงลมพัดกระทบหน้าต่างดังวีด ทำให้เธอสะดุ้งจนมีดเกือบหลุดมือ เธอหลับตาสูดหายใจลึก บอกกับตัวเองว่าทุกอย่างต้องจบลงคืนนี้ เธอหันกลับไปมองทางเดินที่ทอดสู่ห้องนั่งเล่น แสงไฟริบหรี่ราวกับเชื้อเชิญให้ก้าวต่อ ในใจเธอสั่นสะท้านด้วยทั้งความกลัวและความมุ่งมั่น แต่สายตากลับแข็งกร้าวขึ้นกว่าเดิม เธอก้าวช้าๆออกจากห้องครัว เสียงพื้นไม้ลั่นเอียดทุกครั้งที่เท้าแตะลง หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา มือที่กำมีดยังสั่นไม่หยุด เมื่อกลับมาถึงห้องนั่งเล่น เธอยืนนิ่งมองผ้าขาวที่คลุมร่างเขาไว้ เงาของผ้าสะท้อนเป็นสันนูน เหมือนยังมีลมหายใจซ่อนอยู่ข้างใต้ เธอยกมีดขึ้นช้าๆ เสียงโลหะเสียดอากาศแหลมกรีดใจ ดวงตาเธอสั่นระริกแต่มือไม่ยอมปล่อย ทุกวินาทีเหมือนเวลาถูกยืดออกยาว ทันใดนั้นโทรศัพท์บ้านก็ดังขึ้น เสียงกริ้งก้องสะท้อนทั่วห้อง หญิงสาวสะดุ้งสุดตัวมีดเกือบหลุดจากมือ ดวงตาเบิกกว้างหายใจไม่ทัน เสียงโทรศัพท์ยังดังต่อเนื่องไม่ยอมหยุด เธอกัดฟันแน่นเหงื่อไหลท่วมขมับ ทุกเสียงกริ้งคือแรงกดดันบีบหัวใจ จนเธอแทบจะกรีดร้องออกมา เธอเหลือบมองร่างที่คลุมด้วยผ้า เหมือนร่างนั้นกำลังหัวเราะเยาะเธอในความเงียบ มือของเธอกำมีดแน่นขึ้น แต่ขาของเธอกลับก้าวถอยหลังไปช้าๆ โทรศัพท์ยังคงดังไม่หยุด ก้องกังวานเหมือนเสียงเตือนจากนรก หญิงสาวหลับตาแน่นสูดลมหายใจลึก ก่อนจะตัดสินใจเดินไปหยิบหูโทรศัพท์ขึ้นมา ปลายสายเงียบงันอยู่ครู่หนึ่ง หญิงสาวยืนตัวแข็งหายใจติดขัด เสียงสัญญาณแทรกเบาๆดังลอดเข้ามา ก่อนจะมีเสียงทุ้มแหบพร่าเอ่ยขึ้นช้าๆคุณอยู่บ้านหรือเปล่า หัวใจเธอแทบหยุดเต้น เสียงนั้นคือเสียงของเพื่อนสนิทสามี คนที่มักจะโทรมาเฉพาะเวลามีธุระสำคัญ ดวงตาเธอสั่นไหวรีบกดมือปิดปากไม่ให้เสียงสะอื้นเล็ดลอด ผมพยายามติดต่อทั้งวันแต่เขาไม่รับสายเลย เสียงปลายสายพูดต่อ ผมกำลังจะผ่านมาแถวบ้านคุณพอดีคงอีกไม่นาน หญิงสาวหน้าชาวาบ ขาไร้เรี่ยวแรงจนแทบทรุด เธอมองไปยังผ้าขาวกลางห้อง เลือดเล็กน้อยซึมออกมาเปื้อนพรมให้เห็นชัดเจน เธอหายใจแรงรีบกดวางสาย เสียงกริ๊กของหูโทรศัพท์ดังสะท้อนในอก สมองเธอหมุนคว้างพยายามหาคำตอบ ต้องทำอะไรสักอย่างก่อนที่ใครจะมาถึงจริงๆ เธอหันไปที่ห้องเก็บของ สายตาหยุดที่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ กระเป๋าหนังสีดำที่เคยใช้ตอนเดินทางต่างประเทศ ตอนนี้มันดูเหมือนหลุมฝังศพชั่วคราวที่รอคอย เสียงลมพัดหน้าต่างดังวิดอีกครั้ง ม่านสะบัดไหวราวกับกำลังเร่งเร้า หญิงสาวกัดฟันแน่น ก้าวเท้าไปที่กระเป๋านั้นด้วยหัวใจที่สั่นสะท้าน ChatGPT เซหญิงสาวลากกระเป๋าเดินทางออกมากลางห้อง เสียงล้อเสียดสีกับพื้นไม้ดังครืดคราด บรรยากาศรอบตัวหนักอึ้งจนหายใจไม่ออก เธอก็มองผ้าขาวที่คลุมร่างนั้นแล้วมือก็เริ่มสั่น เธอค่อยๆดึงผ้าออก ใบหน้าสามีที่ซีดขาวปรากฏตรงหน้า ดวงตาไร้แววเบิกกว้างค้างอยู่ เหมือนยังถามว่าทำไมต้องเป็นเขา น้ำตาเธอเอ่อขึ้นแต่ไม่ยอมปล่อยให้ไหล มือที่กำแน่นค่อยๆคลายออก เธอก้าวไปย่อตัวลงข้างศพ พยายามยกแขนที่แข็งเกร็งขึ้นมา เสียงข้อต่อกระดูกดังกรอบแกรบ ทำให้เธอสะดุ้งจนแทบปล่อย หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก แต่เธอฝืนออกแรงต่อไป เธอลากแขนและขาของเขาเข้าหากระเป๋า ร่างหนาหนักเหมือนก้อนหิน เหงื่อไหลท่วมตัวจนเสื้อเปียกชุ่ม ทุกแรงที่ออกเหมือนบีบคั้นลมหายใจเธอเอง ในที่สุดร่างครึ่งหนึ่งก็ถูกยัดเข้าไป หัวของเขาเอนให้ออกมา ผมเปื้อนเหงื่อและเลือดติดกับซิปกระเป๋า ภาพนั้นทำให้ท้องไส้เธอปั่นป่วนแทบอาเจียน ทันใดนั้นเสียงรถยนต์ก็มาหยุดตรงหน้าบ้าน แสงไฟหน้ารถลอดเข้ามาใต้ประตู หญิงสาวชะงักทันทีตัวแข็งราวกับหิน มือเธอยังจับซิปกระเป๋าเขาอยู่ตรงนั้น ChatGPT เซเสียงประตูรั้วเหล็กข้างนอกดังแกรกเบาๆ หญิงสาวตัวสั่นสะท้านเหมือนถูกกระแสไฟช็อต หัวใจเต้นกระหน่ำจนหายใจไม่ทัน เธอรีบละมือออกจากซิปกระเป๋าแล้วมองไปรอบห้อง แสงไฟจากรถยังคงส่องลอดเข้ามาใต้บานประตู เงาของใครบางคนขยับอยู่ข้างนอก เสียงฝีเท้าเดินใกล้เข้ามาเรื่อยๆตามด้วยเสียงเคาะประตู3 ครั้งถี่และหนัก มีใครอยู่ไหม เสียงเพื่อนสามีดังลอดเข้ามา ทุ้มและจริงจังจนเลือดในกายเธอเย็นเฉียบ มือเธอสั่นจนแทบควบคุมไม่ได้ เธอกวาดตามองไปทั่วห้อง ศพครึ่งหนึ่งยังโผล่ออกมาจากกระเป๋า เลือดเล็กน้อยซึมลงบนพรมชัดเจน กลิ่นคาวคลุ้งจนแทบปิดไม่มิด เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง แรงกว่าเดิมเร่งเร้าและไม่อาจเมินเฉย หญิงสาวหอบหายใจแรงรีบวิ่งไปดึงม่านหน้าต่าง ปิดบังไม่ให้ใครมองเห็นภายใน ผมเห็นไฟในบ้านเปิดอยู่ตลอด เสียงชายคนนั้นดังขึ้นอีกครั้ง คุณอยู่หรือเปล่าทำไมไม่ตอบ เธอกัดริมฝีปากแน่นจนเลือดซึม มองกลับไปที่ร่างในกระเป๋า ความคิดในหัวตีกันยุ่งเหยิง เธอมีเวลาเพียงไม่กี่วินาทีในการตัดสินใจ หญิงสาวยืนนิ่งอยู่กลางห้อง เสียงเคาะประตูดังต่อเนื่องไม่หยุด หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนจะระเบิดออกมา ในสมองมีเพียงเสียงตะโกนว่าต้องเลือกแล้ว เธอก้มลงคว้าผ้าขาวอีกผืนจากตู้ใกล้ๆ รีบโยนคลุมศพที่ยังโผล่ครึ่งตัวอยู่นอกกระเป๋า มือเธอสั่นจนซิปกระเป๋าไม่ขยับตามที่หวัง เสียงโลหะเสียดกันดังแหลมบาดหู คุณ ผมจะเข้ามาแล้วนะ เสียงเพื่อนสามีตะโกนจากนอกบ้าน ตามมาด้วยเสียงมือบิดลูกบิดประตู หญิงสาวสะดุ้งเฮือกเหงื่อท่วมทั้งตัว เธอรีบวิ่งไปกดสวิตช์ไฟห้องนั่งเล่นให้ดับ แสงทั้งห้องมืดสนิทเหลือเพียงแสงไฟจากถนนส่องลอดม่านเข้ามา เธอหอบแรงพยายามกลืนก้อนแข็งในคอ แล้วก้าวถอยไปหลบข้างตู้ใหญ่ เสียงลูกบิดหมุนอีกครั้งคราวนี้แรงกว่าเดิม บานประตูสั่นสะเทือนเหมือนจะถูกผลักเข้ามา หญิงสาวยกมือปิดปากแน่น ดวงตาจับจ้องไปที่ประตูซึ่งสั่นไหวต่อหน้า ความเงียบกดดันห้องทั้งห้อง มีเพียงเสียงหัวใจของเธอที่ดังสะท้อนในหู เธอรู้ว่าหากประตูเปิดออกมา ความลับทั้งหมดจะถูกเปิดโปงในทันที เสียงกุญแจไขดังแกรกเบาๆ หญิงสาวตัวชาวาบจนขาแทบทรุด เธอจ้องไปที่บานประตูซึ่งค่อยๆขยับ เสียงบานพับเอียดอาร์ตดังแทรกเข้ามาในความเงียบ ประตูเปิดออกเพียงเล็กน้อย แสงจากไฟถนนสาดเข้ามาเป็นเส้นยาว เงาของเพื่อนสามียืนทาบอยู่ตรงช่องว่างนั้น สายตาเขากวาดเข้ามาในห้องที่มืดสลัว มีใครอยู่ไหม เสียงของเขาเรียกอีกครั้ง ชัดเจนหนักแน่นและกดดัน หญิงสาวตัวแข็งไม่กล้าขยับแม้แต่ปลายนิ้ว กลิ่นคาวเลือดอ่อนๆยังคงคลุ้งอยู่ในอากาศ เพื่อนสามีขมวดคิ้วสูดหายใจเบาๆเหมือนจะรู้สึกได้ เขาก้าวเท้าเข้ามาหนึ่งก้าว เสียงรองเท้ากระทบพื้นไม้ดังสะท้อน หญิงสาวหอบหายใจแรงในความมืด มือเธอกำแน่นจนเล็บจิกเข้าฝ่ามือ สายตาเหลือบไปที่มีดซึ่งวางอยู่ข้างตู้ แสงสะท้อนวาบขึ้นมาเหมือนกำลังเชิญชวน เสียงเพื่อนสามีดังขึ้นอีกครั้ง ไฟในบ้านดับทำไมคุณอยู่หรือเปล่า เขาก้าวเข้ามาอีกก้าวจนเงาใกล้แตะถึงกระเป๋าเดินทาง หญิงสาวกัดฟันแน่นรู้ดีว่าช่วงเวลานี้คือเส้นแบ่งทุกอย่าง เพื่อนสามีชะงักมองไปทางพื้นพรมที่มีรอยเปื้อนคล้ำ คิ้วของเขาขมวดแน่นร่างกายก้มลงเล็กน้อยเพื่อเพ่งดูใกล้ขึ้น หญิงสาวซ่อนตัวหลังตู้ใจเต้นแรงจนเหมือนหัวใจจะทะลุออกจากอก เสียงหายใจของเธอดังสะท้อนในหูตัวเอง เขาก้าวเข้าไปใกล้กระเป๋าเดินทาง แสงไฟจากถนนลอดผ่านผ้าม่านบางๆตกกระทบลงบนซิปที่ยังรูดไม่สุด ประกายโลหะสะท้อนแวบในความมืด เหมือนสัญญาณเตือนว่าอะไรบางอย่างถูกซ่อนอยู่ข้างใน มือของเขายื่นออกไปช้าๆ นิ้วแตะที่หูจับกระเป๋า หญิงสาวเบิกตากว้างกัดริมฝีปากจนเลือดซึม เธอยกมือไปแตะมีดที่ซ่อนข้างตัวไว้ เสียงซิปถูกดึงลงมานิดเดียว กลิ่นคาวเลือดที่อัดแน่นอยู่ข้างในแผ่วออกมา เพื่อนสามีชะงักหันหน้ามองไปรอบห้อง สายตาเริ่มแข็งกร้าวเต็มไปด้วยความสงสัย หญิงสาวรู้ทันทีว่าไม่มีทางถอยอีกแล้ว ลมหายใจเธอแรงขึ้นร่างกายสั่นไปทั้งตัว มือกำมีดแน่นจนปลายคมสะท้อนวาบ ความเงียบกดดันคลี่คลายกลายเป็นเสี้ยววินาทีก่อนการปะทะ หญิงสาวสูดลมหายใจแรงจนปอดแทบระเบิด สายตาจับจ้องเงาร่างที่ยืนอยู่กลางห้อง เธอรู้ว่าหากปล่อยให้เขาเปิดกระเป๋าต่อ ความลับทั้งหมดจะพังทลายลงทันที เสียงหัวใจเธอดังรัวไม่ต่างจากกลองศึก มือกำมีดแน่นจนเส้นเลือดที่ข้อมือปูดขึ้น ในหัวมีเพียงเสียงเดียวที่ตะโกนซ้ำๆ ต้องทำเดี๋ยวนี้ เธอพุ่งออกมาจากเงามืดข้างตู้ ร่างเล็กกระแทกใส่เขาอย่างแรง เสียงร้องด้วยความตกใจดังสะท้อน มีดในมือเธอเงื้อขึ้นสูงเหนือหัว เพื่อนสามีเบิกตากว้างทันที เขายกแขนขึ้นมาปัดป้อง เสียงเหล็กคมเฉียดแขนดังวืด ทิ้งรอยเลือดแดงเป็นทางยาว เขาผลักร่างเธอจนถอยหลังล้มกระแทกพื้น มีดหลุดกระเด็นไปไกล หญิงสาวหอบแรงดวงตาเต็มไปด้วยความคลุ้มคลั่ง เธอรีบคลานไปคว้ามีดกลับมาอย่างสิ้นสติ เพื่อนสามีถอยหลังไปจนติดกำแพง ใบหน้าตกตะลึงกับภาพตรงหน้า เสียงเขาตะโกนถามก้องห้อง นี่คุณทำอะไรลงไปกันแน่ หญิงสาวกัดฟันจนกรามสั่น น้ำตาไหลพรากแต่เสียงหัวเราะสั้นๆหลุดออกมา ในมือมีดเงาวับกำลังถูกยกขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับเงามืดที่กดทับทั้งห้องให้หนักหน่วงกว่าเดิม เพื่อนสามีรีบคว้าขวดแก้วบนโต๊ะ เหวี่ยงออกไปข้างหน้าอย่างไม่คิด เสียงแตกดังสนั่นเศษแก้วกระจายเต็มพื้น หญิงสาวสะดุ้งแต่ยังไม่หยุดมือกำมีดแน่นกว่าเดิม เธอพุ่งเข้าใส่อีกครั้ง ใบมีดสะบัดแสงวาววับเฉียดลำคอเขา เพื่อนสามีเบี่ยงตัวหลบหอบหายใจแรง เสียงรองเท้าเสียดพื้นไม้ดังทีราวกับการไล่ล่าในความมืด เขาคว้าแขนเธอไว้ทัน พยายามบิดข้อมือเพื่อแย่งมีด แต่หญิงสาวกรีดร้องสุดเสียง แรงจากความสิ้นหวังทำให้เธอดิ้นอย่างบ้าคลั่ง มีดหลุดจากมือเกือบตกพื้น เขารีบยื่นมือจะคว้า แต่เธอกลับรวบมันกลับมาได้ก่อน สายตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความดุดันและสิ้นหวัง ไม่มีใครต้องรู้เรื่องนี้ เสียงเธอพร่าก้องในห้องเงียบ เพื่อนสามีถอยหลังไปติดผนัง ดวงตาเบิกกว้างทั้งตกใจและหวาดกลัว หญิงสาวยกมีดขึ้นสูงอีกครั้ง แขนสั่นไหวแต่แววตาแน่วแน่ ในห้องมีเพียงเสียงหอบหายใจสองสาย และเงามืดที่กำลังรอคอยการตัดสินสุดท้าย หญิงสาวก้าวเข้าใกล้ทีละก้าว ปลายมีดสะท้อนแสงสลัวจนแสบตา เพื่อนสามีพยายามยกมือขึ้นป้องกัน เสียงเขาสั่นพร่าด้วยความหวาดหวั่น หยุดเถอะคุณไม่ต้องทำแบบนี้ คำพูดนั้นเหมือนลมพัดวูบผ่าน ไม่อาจหยุดแรงสั่นสะท้านในใจเธอได้ หญิงสาวตะโกนออกมาด้วยเสียงแหลมแตกพร่า ถ้าเธอรู้ทุกอย่างก็จบ มีดถูกฟาดลงมาอย่างแรง เสียงเนื้อกระทบโลหะดังฉับเดียว เพื่อนสามีร้องลั่นเลือดแดงสาดกระเด็นเปื้อนผนัง ดวงตาเขาเบิกกว้างเต็มไปด้วยทั้งเจ็บปวดและไม่อยากเชื่อ หญิงสาวหอบหายใจแรง มือที่กำมีดสั่นสะท้านจนแทบหลุด เลือดไหลหยดลงสู่พื้นไม้ทีละหยด เสียงหยดเลือดกระทบชัดเจนราวกับนาฬิกานับถอยหลัง เพื่อนสามียังไม่ล้ม เขาใช้แรงเฮือกสุดท้ายผลักเธอถอยไป เลือดทะลักจากบาดแผลไหลไม่หยุด ร่างเขาโซเซไปชนโต๊ะก่อนทรุดฮวบลงกับพื้น หญิงสาวมองภาพตรงหน้า ดวงตาเต็มไปด้วยทั้งความตกใจและสับสน ลมหายใจเธอสั้นขาดห้วงเหมือนจะขาดใจตาม มือกำมีดไว้แน่นราวกับไม่อาจปล่อยวางได้อีกแล้ว เสียงครางต่ำหลุดออกมาจากปากเพื่อนสามี เขาพยายามเอื้อมมือที่เปื้อนเลือดไปข้างหน้า เล็บขูดพื้นไม้เป็นทางยาวทิ้งรอยสีแดงตามติด ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและความเจ็บปวด หญิงสาวยืนหอบมองร่างนั้นดิ้นทุรนทุราย มือที่กำมีดแน่นยังสั่นระริก หัวใจเต้นแรงจนแทบจะระเบิด ความกลัวและความคลั่งปะปนกันจนยากจะแยกออก ไม่มีใครต้องรู้เรื่องนี้ เธอพูดซ้ำทั้งน้ำตาเสียงสั่นพร่า ก้าวเข้าไปใกล้ร่างที่นอนแน่นิ่งเกือบสิ้นแรง ปลายมีดถูกยกขึ้นอีกครั้งด้วยมือที่เปื้อนเลือด เพื่อนสามีหันหน้ามองเธอ ริมฝีปากสั่นเหมือนจะพูดคำสุดท้าย แต่เสียงเล็ดลอดออกมาเพียงกระซิบเบา ฆ่าเพราะเงินงั้นหรือ หญิงสาวหยุดชะงักทันที คำพูดนั้นเหมือนคมมีดอีกเล่มที่กรีดเข้าหัวใจเธอ มือเธอสั่นหนักกว่าเดิม น้ำตาไหลพรากลงแก้มจนมองไม่ชัด เสียงหอบหายใจของเพื่อนสามีขาดห้วงลงเรื่อยๆร่างเขาสั่นครั้งสุดท้ายก่อนจะนิ่งไป บรรยากาศในห้องกลับกลายเป็นความเงียบอันหนักอึ้ง เหลือเพียงเสียงนาฬิกาเดินต่อไปอย่างไม่แยแสความตาย หญิงสาวทรุดนั่งลงกับพื้น มือยังคงถือมีดที่เปื้อนเลือดแน่น ภาพตรงหน้าคือร่างสองร่างที่ไร้ลมหายใจ และความจริงที่ไม่มีวันย้อนคืนได้อีกแล้ว หญิงสาวนั่งนิ่งอยู่กลางห้อง เสียงหายใจเธอแรงสั่นสะท้านไปทั่วอก เลือดอุ่นๆไหลเปื้อนปลายมือและซึมเข้าพรม กลิ่นคาวคลุ้งหนาทึบจนแทบหายใจไม่ออก เธอก็มองมีดในมือ ใบมีดสะท้อนเงาหน้าเปื้อนน้ำตาของเธอเอง ดวงตาที่แดงก่ำเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เหมือนคนแปลกหน้าที่เธอไม่รู้จัก ทันใดนั้นเสียงหมาหอนดังขึ้นนอกบ้าน ตามด้วยเสียงฝีเท้าคนเดินผ่านประตูรั้ว เสียงพูดคุยเบาๆแทรกเข้ามา ทำให้เธอสะดุ้งเฮือกหัวใจเต้นถี่รัวอีกครั้ง เธอลุกพรวดขึ้นทันที มือกำมีดแน่นเหมือนเป็นสิ่งเดียวที่ยึดเหนี่ยว สายตากวาดมองหาทางออก แต่ภาพศพสองร่างในห้องกลับตรึงเธอไว้ เสียงฝีเท้าหยุดลงตรงหน้าประตูบ้าน มีเงาคนปรากฏใต้แสงไฟถนน หญิงสาวหายใจติดขัดจนแทบขาดใจ เธอรู้ว่าเพียงไม่กี่วินาที ความจริงทั้งหมดอาจแตกออกมา เสียงกดกริ่งประตูดังขึ้นก้องกังวาน กดซ้ำสองครั้งทีๆความมืดในบ้านกลายเป็นกับดักที่บีบเธอจนไร้ทางหนี หญิงสาวยืนนิ่งดวงตาเบิกกว้างเต็มไปด้วยความหวาดผวา เสียงกริ่งยังคงดังต่อเนื่อง ตามมาด้วยเสียงเคาะประตูแรงจนบานไม้สะเทือน หญิงสาวสะดุ้งเฮือกร่างสั่นสะท้าน เหงื่อเย็นไหลตามสันหลังจนเสื้อเปียกชื้น ข้างในได้ยินหรือเปล่า เสียงผู้ชายตะโกนเรียกชัดเจน คราวนี้ไม่ใช่เสียงเดียวแต่มีอย่างน้อยสองคน น้ำเสียงเร่งเร้าเต็มไปด้วยความสงสัย หญิงสาวกัดฟันแน่นจนเลือดซึมที่ริมฝีปาก มือกำมีดแน่นจนข้อขาวซีด สายตาเหลือบไปยังศพทั้งสองที่นอนแน่นิ่ง เลือดเริ่มแผ่เป็นวงกว้างบนพื้นพรม เสียงสนทนาสั้นๆดังลอดเข้ามา ทำไมไม่ตอบหรือเกิดเรื่องอะไรขึ้นข้างใน เรียกตำรวจเลยดีกว่า หญิงสาวเบิกตากว้าง คำว่าตำรวจก้องกังวานในหัวเหมือนระฆังตัดสิน หัวใจเธอเต้นแรงรัวเหมือนจะขาดออกเป็นเสี่ยงๆเธอรู้ว่าหากปล่อยให้เวลายืดออกไปทุกอย่างจบแน่ เสียงวิ่งฝีเท้าดังห่างออกไปเล็กน้อย เหมือนใครบางคนกำลังรีบไปเอาโทรศัพท์ อีกคนยังยืนอยู่หน้าประตูเคาะไม่หยุด บรรยากาศหนักอึ้งเหมือนโลกทั้งใบกำลังปิดล้อมเธอ หญิงสาวก็มองมีดในมืออีกครั้ง ใบหน้าสั่นไหวน้ำตาไหลพราก ในสมองมีเพียงคำถามซ้ำๆว่า จะหนีหรือจะสู้ หญิงสาวยืนนิ่งอยู่กลางห้อง เสียงหัวใจดังรัวในอกเหมือนกลองศึก เธอก้าวถอยหลังไปทีละก้าว จนหลังชนกับผนังเย็นเฉียบ เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้แรงกว่าเดิม เสียงบานไม้สั่นสะท้อนก้องไปทั่วบ้าน เงาคนยังยืนทาบอยู่หน้ากระจกฝ้า ราวกับเฝ้ารอจังหวะที่จะพังเข้ามา หญิงสาวยกมือขึ้นกุมหัว ภาพใบหน้าของสามีและเพื่อนที่สิ้นลมหวนกลับมา เลือดบนพื้นยังคงแผ่กว้าง กลิ่นคาวฉุนจนแทบพลุ้งออกนอกบ้าน เปิดประตูไม่อย่างนั้นเราจะพังเข้าไปแล้วนะ เสียงตะโกนแข็งกร้าวดังทะลุเข้ามา หญิงสาวกัดฟันน้ำตาไหลอาบแก้ม มือกำมีดแน่นเหมือนเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ค้ำจุนเธออยู่ ทันใดนั้นเสียงไซเรนดังแว่วมาแต่ไกล ไฟวาบวูบสีแดงสลับน้ำเงินสะท้อนผ่านหน้าต่าง หญิงสาวชะงักดวงตาเบิกกว้าง ลมหายใจขาดห้วงราวกับโลกหยุดหมุน เธอรู้แล้วว่าเวลาได้หมดลง ประตูบ้านกำลังจะถูกเปิดออก ความลับทั้งหมดที่เธอสร้างไว้ กำลังจะพังทลายลงต่อหน้าต่อตา เสียงโลหะกระแทกดังสนั่น กลอนประตูถูกงัดจนหลุดออก บานไม้เปิดผวาเข้ามาพร้อมแรงกระแทก แสงไฟฉายสาดวาบเข้าไปทั่วห้อง ตำรวจสามนายก้าวเข้ามาอย่างเร่งรีบ เสียงไซเรนยังดังสะท้อนอยู่ข้างนอก ปืนในมือเล็งตรงไปที่หญิงสาวทันที สายตาแข็งกร้าวไม่ลังเลแม้แต่วินาทีเดียว หญิงสาวยืนค้างอยู่กลางห้อง เลือดเปรอะเปื้อนเต็มมือและเสื้อผ้า มีดเล่มนั้นยังอยู่ในกำมือสั่นระริก เธอเหมือนรูปปั้นที่ไร้ทางหนี ตำรวจคนหนึ่งตะโกนก้อง วางมีดลงตอนนี้เลย เสียงสะท้อนก้องไปทั่วห้องมืด ยิ่งตอกย้ำความกดดันให้หนักอึ้ง หญิงสาวหอบหายใจแรง น้ำตาไหลอาบแก้มไม่หยุด เธอหันไปมองศพที่นอนแน่นิ่ง แล้วหันกลับมามองปลายมีดที่เปื้อนเลือด หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนจะระเบิด เสียงในหัวดังซ้ำๆว่าทุกอย่างจบแล้ว แต่ร่างกายกลับไม่ยอมปล่อยมีด ความลังเลบีบคั้นจนแทบขาดอากาศหายใจ หญิงสาวยืนตัวสั่นมือกับมีดแน่น สายตาสั่นไหวมองสลับระหว่างตำรวจและศพบนพื้น เสียงตะโกนสั่งซ้ำดังขึ้นอีกครั้ง วางมีดเดี๋ยวนี้ไม่งั้นเราจะยิง หัวใจเธอเต้นแรงจนหูอื้อ เสียงรอบข้างหายไปเหลือเพียงเสียงในหัวของตัวเอง ภาพความฝันถึงเงินประกันที่เคยวาดไว้ผุดขึ้นมา แต่ทันใดนั้นกลับถูกกลบด้วยภาพเลือดและความตายตรงหน้า เธอกรีดร้องออกมาเสียงดัง เหมือนสัตว์ที่ติดกับดักไร้ทางหนี น้ำตาไหลอาบแก้มไม่หยุด ร่างกายเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและสับสน หญิงสาวยกมีดขึ้นสูงเหนือศีรษะ ตำรวจขยับปืนขึ้นเล็งตรงกลางอกทันที ห้องทั้งห้องเงียบกริบราวกับเวลาหยุดหมุน ทุกอย่างแขวนอยู่บนเสี้ยววินาทีสุดท้าย ChatGPT เซหญิงสาวยกมีดค้างอยู่กลางอากาศ ดวงตาเบิกกว้างเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เสียงตะโกนของตำรวจยังดังสะท้อน วางมันลง ไม่อย่างนั้นคุณจะไม่รอด น้ำตาไหลพรากลงแก้มไม่หยุด เธอมองศพสามีที่นอนแน่นิ่ง มองเพื่อนที่สิ้นลมหายใจข้างๆ ภาพนั้นแทงลึกเข้าไปในใจเหมือนคมมีดอีกเล่ม มือที่กำมีดเริ่มอ่อนแรง ร่างกายสั่นสะท้านจนแทบยืนไม่ไหว เสียงโลหะหล่นกระทบพื้นดังก้องในห้อง ตามด้วยเสียงสะอื้นให้ที่พรั่งพรูออกมา ตำรวจรีบกรูกันเข้ามาควบคุมตัวเธอ เสียงกุญแจมือคลิกปิดแน่นรอบข้อมือสั่นระริก เธอไม่ได้ขัดขืนอีกต่อไป เพียงปล่อยน้ำตาไหลอย่างไร้เรี่ยวแรง ไฟวาบสีแดงน้ำเงินจากภายนอกยังส่องลอดเข้ามา ห้องที่เคยเต็มไปด้วยความเงียบ ตอนนี้กลับสะท้อนเสียงวิทยุสื่อสารและฝีเท้าหนักแน่น แต่หัวใจของหญิงสาวกลับว่างเปล่า เมื่อถูกพาตัวออกไปนอกบ้าน เธอเงยหน้ามองท้องฟ้ายามค่ำ ลมเย็นพัดผ่านเปื้อนน้ำตา เธอรู้แล้วว่าอิสรภาพและความลับทั้งหมดได้สิ้นสุดลงแล้ว เรื่องราวจบลงด้วยความเงียบงันของบ้านที่เปื้อนเลือด เหลือไว้เพียงร่องรอยของความโลภและความสิ้นหวัง ที่จะตามหลอกหลอนเธอไปจนวันสุดท้ายของชีวิต